การตั้งค่าเพจเฟสบุคเพื่อยิงแอด ไปประเทศเพื่อนบ้าน ครับ ก็จะต้องตั้งค่าดังนี้ หนึ่ง การโพสต์ได้หลายภาษา สอง เปิดการมองเห็นสำหรับประเทศเพื่อนบ้าน สาม กำหนดสถานที่ โดยกำหนดที่เมืองหลวงของประเทศนั้นๆ หรือสถานที่ที่เราต้องการ สี่ ภาษาที่ใช้ ครับ เดี๋ยวเรา ไปดู รายละเอียดภาคปฏิบัติกันเลย ครับ แต่ก่อนที่จะไปตั้งค่าเพจ เราจะต้อง มีโพสต์เพื่อให้ เพจมีเนื้อหาบ้างนะครับ ไม่ใช่ มีเฉพาะ โพสต์โฆษณาของเราอย่างเดียว ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะ พาท่านมาดูวิธีการ สร้างโพสต์สั้นๆนะครับ สร้างโพสต์ เอามาจากรูปภาพเลย จะใช้รูปภาพ ใดหรือว่าโพสต์เกี่ยวกับอะไร ทางผมก็จะโพสต์เกี่ยวกับความสุขนะครับ ก็มี รายความสุขก็คือ Whether or not นะครับ ก็ ลองดูสักหนึ่งตัวอย่าง
ส่วนแผนต่อมาคือการรณรงค์ฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมมากที่สุดสำหรับพื้นที่นำเข้าของท่องเที่ยวและพื้นที่
ภาพนี้บอกว่า Would you rather hear the good news first or the bad news first คือ คุณ ชอบฟังข่าวดีก่อนหรือว่า จะฟังข่าวร้ายก่อนนะครับ ก็
เข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกา
เราก็พิมพ์
ระยะห่างเข็มสามกับเข็มสี่ก็คือ
เข้าไป
ผู้ประกอบการเขาบอกว่านี่พอเป็นตาอ้าปากขึ้นมาได้หน่อยเอาว่าไปนะคะสบคยุติเพิ่มเวลาให้ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารแต่เกินสามทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะมีผลก็คือ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้เป็นต้นไป
Would you rather hear the good news first or the bad news first
ซึ่งจะบอกว่าทางด้านของ
ครับ แล้วก็โพสต์ไปตูม
นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารก็บอกว่าร้านอาหารบนถนนข้าวสารที่เปิดให้นั่งดื่มภายในร้านต้องผ่านมาตรฐานทั้งหมดเนี่ยบางร้านก็มีการปรับแผนการตรวจ เอ ที เค
อ่ามาแล้วนะครับ ก็ นี่คือเนื้อหาที่เราโพสต์เข้าไปก็เพจก็จะไม่เงียบเหงาแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะ โพสต์โฆษณาของเราอย่างเดียว ครับ
กลับมาเพิ่มมากขึ้น
ต่อไปก็ไปลงภาคสนามกันจริงๆถึงการ ตั้งค่าเพจเพื่อยิงโฆษณาไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
สำหรับร้านอาหาร หลายที่ การเปิดเครื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะ เป็นภาคปฏิบัติของการตั้งค่าเพจ เพื่อยิงแอด Facebook ไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็ เข้ามาที่เพจของเราที่จะตั้งค่านะครับ แล้วก็มาดูที่ มุมซ้ายล่างเป็นการตั้งค่าครับ ก็คลิกเข้าไป ครับ ก็ สำหรับค่าแรกที่เราจะตั้งก็คือภาษา ก็มาที่โพสต์หลายภาษา ตรงนี้มันยังบอกว่า ปิดใช้งานฟีเจอร์การโพสต์หลายภาษา เดี๋ยวเราก็ต้องไปเปิดนะครับ เราก็คลิกไว้ อ่า ทีนี้ อนุญาตให้ผู้ที่จัดการเพจนี้สามารถเขียนโพสต์ได้หลายภาษา เราก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็ บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว แล้วต่อไปก็คือ ไปที่เปิดการมองเห็นให้สำหรับประเทศต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมเรา ลากขึ้นมาดู เอ่อ ตรงสีเหลืองนี่การโพสต์หลายภาษาเราทำไปแล้วไง ก็จะเห็นว่าเป็น เปิดใช้งานฟีเจอร์การโพสต์หลายภาษาแล้ว ทีนี้มาถึงการจำกัดประเทศนะ ตรงนี้ เอ่อ ทุกคนสามารถมองเห็นเพจนี้ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเรา ตั้งค่ายังไงไว้ อ่า คือ ตรงนี้เขาจะให้เราป้อนชื่อประเทศได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สิ่งที่เราจะเลือกว่า แสดงเพจนี้ต่อผู้ชมในประเทศเหล่านี้เท่านั้น หรือว่าจะซ่อนเพจนี้ จากผู้ชมในประเทศเหล่านี้ ตอนนี้ เราก็ กำหนดประเทศนะครับ นี่เราก็บอกว่า ลาว อ่า ลาวกดปุ๊บ นะฮะ ก็จะลาวก็จะมาแล้ว แล้วข้างหลังนี้ก็จะเป็น เครื่องหมายคูณจางๆ คือถ้าเราไม่ต้องการเราก็จะมา กดตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะเพิ่มประเทศอื่น ก็จะเป็น <coughs> กัมพูชา ก็คลิกกัมพูชา อ่า มาแล้ว กัมพูชามาแล้ว ต่อไปก็จะเพิ่มเป็น
ลุยตรวจโกดังพบแจ้
เมียนมา อ้าว เมียนมาไม่มี
ปรับปรุงหมกเม็ดยอดสต็อกสินค้าเอกชน
อ้าว อ้าว ไม่ใช่นะครับ อันนี้ อันนี้มันปรากฏมาเป็นแคนาดา ก็ไม่ใช่ เราลบ เดี๋ยวลองใช้ชื่อเดิมของ ประเทศ คือ ใช้ชื่อเดิมคือเป็นประเทศพม่า อ่าพม่าอ้าวมาแล้วเราก็กด ไปนะมีลาวกัมพูชาพม่าแล้วก็ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็จะต้องคือ ประเทศไทยนะฮะอ่ากดไป ตอนนี้ ลาวกัมพูชาพม่าไทยเนี่ยก็คือ เราก็กำหนดว่า แสดงเพจนี้ต่อผู้ชมในประเทศเหล่านี้เท่านั้น เพราะว่า กลัวว่า ยิงแอดไปแล้วแอดจะรั่วไหลไป ปรากฏอยู่ในประเทศอื่นเราก็จะ เสียเงินเปล่าๆนะครับ ตอนนี้เราได้ กำหนดประเทศไว้แล้วว่าเป็นลาวกัมพูชาพม่าไทยแล้วก็ บอก Facebook ว่าแสดงเพจนี้ต่อผู้ชม ในประเทศเหล่านี้เท่านั้นนะครับก็คือ ก็จะเป็นบันทึกการเปลี่ยนแปลง กดบันทึก ครับเราก็จะ ตั้งค่าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ การยิงแอด การตั้งค่าเพจเพื่อยิงแอดไปประเทศเพื่อนบ้านก็ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าตั้งค่าการโพสต์ได้หลายภาษา เปิดการมองเห็นสำหรับประเทศเพื่อนบ้านสำหรับ การกำหนดสถานที่ ก็คือกำหนดที่เมืองหลวงของประเทศนั้นๆหรือสถานที่ที่เราต้องการ คือจะเป็นการกำหนดว่า คือกำหนดตอนที่เราจะยิงโฆษณานะฮะก็เลยไม่ได้ทำให้ดูแล้วก็ภาษาที่ใช้ก็คือ ก็คือ ไป โพสต์ไปประเทศไหนอันนี้อันนี้ต้องบอก คือแก้ไปเลย โพสต์ไปประเทศไหนก็ ก็ใช้ภาษา ประเทศนั้นๆอันนี้เป็นแค่วิชาศรีธนญชัย นะครับ แต่ว่าถ้าวิชาขงเบ้งก็คือว่า โพสต์เป็นภาษาอังกฤษไปเลยแล้วก็เพื่อกลั่นกรองให้ได้ผู้มุ่งหวัง ที่มีคุณภาพซึ่งคิดว่าที่พม่าเนี่ยคนพูด ภาษาอังกฤษ ได้ดีนะครับได้ดีก็สำหรับ กัมพูชานี่ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้า โพสต์ไปลาวก็ใช้ภาษาไทยเขาก็ จะ อ่านออกแต่แต่เพื่อความแน่ใจก็ โพสต์เป็นภาษาลาวดีกว่า ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เรียกในบ้านออกมาเพื่อความปลอดภัยค่ะสำหรับอาคารต้นเพลิง